สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venus Tarot เก้าเก้า ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ก็คือปีหนูเนาะค่ะ ดวงปีชวดให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดปีชวดนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิง หรือดูดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นำปรับไปใช้แล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่นะคะ ก็ผ่านเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ คนปีชวดเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ คุณรู้สึก นอนไม่หลับเนาะคิดมากนะคะ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของไม่สบายนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของเหมือนเอ่อนอนไม่หลับนะคะ อาจจะคิดหรือไม่คิดมากก็ได้ แต่มันจะเป็นช่วงจังหวะที่พักผ่อนน้อย บางคนอาจจะด้วยการทำงานหรือเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับเนาะปีในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ยังไงก็ พักผ่อนเยอะๆนะคะ เพราะมีมีเกณฑ์ว่าจะไม่สบายนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของช่วงนี้ ภาระนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เยอะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นหนี้เพิ่มในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ย มีผ่อนหรืออาจจะเป็นกู้นะคะ เงินนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดในเรื่องของการงานและการเงินโดยเฉพาะนะคะ การงานนะคะจะ มีงานมากขึ้นแต่เงินก็เหมือนเท่าเดิมนะคะ เพราะภาระหน้าที่ของคุณเยอะ อาจจะบางคนอาจจะคิดนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ อยากทำงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในลักษณะของบางครั้งอาจจะไม่พอใจในที่ทำงานนะคะ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะ บางคนมีแนวโน้มที่อยากจะออกจากงานแต่ก็คือแค่ความคิดนะคะ คุณ คุณอาจจะออกภายในสิ้นปีแต่ในช่วงตุลาคมนี้ยังยังไม่มีเกณฑ์ออกนะคะ ก็คือแค่คิดนั่นเอง อยากจะออกไปหาอะไรที่ได้ได้ดีกว่านี้ หมายถึงว่าได้เงินเยอะๆนะคะ หรืออาจจะเหนื่อยกับการทำงานที่ที่ทำมานานแล้วเบื่อแล้ว อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะ หรือหาเงิน ด้วยตัวเองแบบธุรกิจส่วนตัวค้าขายอะไรเงี้ยนะคะ คุณมีความคิดที่อยากจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่เป็นของตัวเอง แต่ด้วยด้วยบางครั้งอาจจะนะคะยัง ยังต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยภาระหนี้สินของคุณช่วงนี้ก็คือเยอะนะคะ แล้วก็รายจ่ายเยอะนู่นนี่นั่นไปหมดนะคะ มันก็เลยทำให้จังหวะนี้การเงินยังยังไม่ ยังไม่สะดวกเท่าที่ควรที่จะไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ต้องรอไปก่อนเนาะ ถ้าให้ดีนะคะ ให้เริ่มช่วง กุมภามีนาปีหน้านะคะ จะดีกว่าที่เริ่มตอนนี้นะคะ การงานถือว่า ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะไม่ว่าจะคุณจะมีปัญหาอะไรก็แก้ไขไปได้แต่คุณเหมือนไม่ไม่พอใจในที่ทำงานนะคะอาจจะไม่พอใจคนรอบข้างนั่นเองนะคะไม่ต้องห่วงเนาะถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยไปเองนะคะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยบางครั้งเขาอาจจะไม่ชอบเราด้วยนิสัยก็อาจจะไปนินทาเราลับหลังหรือบางครั้งอาจจะ อืมอาจจะเป็นหัวหน้างานเองที่ให้งานที่ที่แบบไม่ไม่เหมาะกับเราสักเท่าไหร่แล้ว พอเราทำแล้วอาจจะมีผิดพลาดบ้างได้แก้ไขภายหลังอะไรเงี้ยนะคะคุณก็เลยรู้สึกเบื่อๆนะคะกับที่ทำงานแต่ถามว่าคุณจะสามารถทำงานไปได้ต่อไหมทำไปได้นะคะยังไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะมีความอึดอัดใจนะคะในที่ทำงานนั่นเองนะคะไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยวผ่านไปได้นะคะขอให้รอแค่ผ่านตุลาคมเดือนหน้าอาจจะดีขึ้นนะคะในเรื่องของการการเงินนะคะการเงินมีโชคเล็กๆเข้ามาเรื่อยๆแต่การเงินของคุณต้องเซฟนิดนึงนะคะมีค่าใช้จ่ายเยอะหรืออาจจะเป็นต้องเสียเงิน กระทันหันหรือเสียเงินเพราะบุคคลอื่นนะคะจะเป็น บางคนจะไปค้ำประกันหรือบางคนจะเป็นในลักษณะของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะเราต้องไปเสียเงินนิดๆหน่อยๆนะคะหรืออาจจะเป็นบางคนอาจจะมีคดีความหรือในเรื่องของการเงิน ธนาคารอะไรเงี้ยเหมือนกับเราผ่อนผันมานานอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เหมือนการเงินของคุณอ่ะต้องหมุนต้องหมุนเงินนะคะไปไปก่อนนะคะการเงินการงานมันจะคล้ายๆกันเนาะอยู่ในระดับอพอใช้นะคะไม่ได้ไม่ได้พิเศษเยอะอะไรหรือว่าไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคะคุณจะสามารถผ่านไปได้แต่อาจต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงตุลาคมนะคะ แต่ว่าจะมีโชคนะคะแบบ ไม่คาดคิดเข้ามาช่วยนะคะดีๆอาจจะเสี่ยงโชคได้หรือมีคนเข้ามาช่วยหรือเงินเก่าๆอาจจะเข้ามาในช่วงตุลาคมนี้พอให้คุณหมุนได้อะไรเงี้ยนะคะก็คือถือว่ายังดีอยู่เนาะค่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะความรักคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอคู่นะคะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจแต่อาจจะเป็นคู่ที่มีตำหนินะคะก็คืออาจจะเขาอาจจะมี เคยแต่งงานมาแล้วหรือมีบุตรนะคะติดมาด้วยเลยไม่ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายบางคนอาจจะเป็นในลักษณะแบบเออ มาเจอกันในวัยที่ที่อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้มันจะมีปัญหานะคะมันจะมีปัญหาก่อน นะคะแล้วค่อยสมหวังอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดเนาะก็คือจะเป็นคู่ของเราแต่บางครั้งเราอาจจะไม่พอใจหรือไม่ชอบนะคะคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่ด้วยการที่เขามีตำหนิหรือมีมีลูกติดอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นอุปสรรคบางคนไม่ชอบแต่เหมือนคุยแล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคู่ของคุณแต่อาจจะเป็นคู่คู่เหมือนกับต้องผ่านอะไร เหมือนต้องแยกกันอยู่แล้วค่อยจะสมหวังหรืออยู่ไกลกันแล้วก็สุดท้ายก็สมหวังอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเป็นในลักษณะมีอุปสรรคเข้ามาก่อนค่อยสมหวัง มีเกณฑ์ได้เจอคู่นะคะ มีเกณฑ์ได้เจอเจอคนที่ใช่ในช่วงตุลาคมนี้ค่ะสำหรับคนโสดเนาะ คนที่เข้ามานั่นก็คือจะมีตำหนินะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่รูปร่างสันทัดไม่ไม่ไม่สูงมาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อเฮฮาปาร์ตี้นะคะ อารมณ์ดีตลกนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เข้ามาที่ใช่คู่ของคุณ แล้วก็ในส่วนของคนที่ มีคู่แต่งงานแล้วกับคนที่มีคู่คบหากันเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ โดดเด่นไม่ไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะคะ กับความรักดีก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับนะคะ มีเกณฑ์ได้ปรึกษาหารือนะคะ กับคู่ในเรื่องของการซื้ออะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะคู่ให้เงินคู่ คู่แบบ เอ่อช่วงนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการดีคิดอะไรหวังไว้ในเรื่องของการเงินจะสมหวังกับคู่นะคะ หรือมีการปรึกษาในเรื่องของการมีบุตรนะคะ ปรึกษาในเรื่องของการซื้ออะไรใหม่ๆ ทรัพย์สินใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอกันบ่อยขึ้น มีเกณฑ์ได้ปรึกษา ปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนที่มีคู่ เอ่อก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ ไม่ได้น่าห่วงอะไรสำหรับคนที่งอนกันก็มีเกณฑ์กลับมาคุยนะคะ คนที่อยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์ได้กลับมาเจอกันนั่นเองสำหรับคนที่มีคู่เนาะโชคลาภมีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อบุคคลอื่นนะคะ บุคคลอื่นหมายถึงว่าโชคจากมาจากคนอื่นคือให้คนอื่นซื้อให้นะคะ หรือเป็นคนอื่นที่บอกให้ซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามีนะคะคนที่ขายขายลอตเตอรี่แล้วมาถามให้อะไรเงี้ยนะคะ ให้ลองเสี่ยงดูนะคะ แต่อาจจะต้องเอ่อดู พอประมาณนะคะ โชคของคุณมีเข้ามาแต่จะเป็นโชคที่แบบ ได้แบบ ปุ๊บปั๊บแล้วก็ออกไปปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะการเงินที่ที่อยู่ได้ไม่นาน แต่โชคของคุณการงานก็จะมีโดดเด่นในเรื่องของคู่นะคะ จะเป็นคู่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ดวงการงานของคนปีชวดในช่วงตุลาคมนี้ก็คือยังไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้โดดเด่น แต่จะโดดเด่นทางคู่นะคะ คู่อาจจะได้ตำแหน่ง เอ่อใหม่นะคะ ได้เงินเดือนที่เยอะขึ้นหรือเงินพิเศษอะไรต่างๆ เข้ามา หรือได้มรดกอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ การเงินจะมาจากคู่มากกว่า ตัวปีชวดเองนะคะ ถือว่าดีค่ะนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ปีชวดก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของเอ่อ ดวงโดยโดยรวมนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับคนปีชวดเนาะสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะจะได้ทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ